ไม้แหย่แย้
อ่า เที่ยวนั้นมันมีสามสามแปดสี่สามแปดสามสี่ ยายไปซื้อสามแปดสามสี่มันออกสองแปด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สวัสดีค่ะ
ๆ
เบิ่งคุณนายนี่ล่ะ
อ๋อ ดู ดูจากต้นนี้ติให้โชค
จ้าเบิ่ง งวดก่อนบ่แม่นงวดนี้จ้ะ
อื ม
นี่
ป๊าดคุณยายคือมาว่าหน้าตาหนูเบิ่งบ่รู้ว่าต้นนี้
เบิ่งนำใบ ดู
คือว่าจั่งซั้น
ว่าซั้นแล้วสิถามอยู่เนาะ เบิ่งหน้าตา โอ๊ยตายคือรู้จัก อันนี้มันไม้โบราณแล้วก็โบราณโบราณ
เบิ่งหน้าตาบ่รู้ว่ารู้จักไม้แหย่แย้เหรอ <chuckles> อ๋อ ต้องเป็นคนสมัยก่อนเหรอ
ค่ะ
เขาถึงจะรู้จักไม้แหย่แย้
แม่น แม่นค่ะ
อุ๊ย หนูก็เป็นคนสมัยก่อนเนาะ
อุ๊ย <chuckles> เนาะ มันบ่แม่น
<laughs> หน้าตาสมัยใหม่บ่
หน้าตาสมัยใหม่
บ่น่าจะรู้จักต้นไม้สมัยเก่าติ
เป็นสมัยเก่าคือสิบ่ได้ก็คือ
อ๋อ อันนี้เป็นต้นไม้โบราณติยาย
ค่ะ เขามีตั้งแต่นั้น แต่เดี๋ยวนี้ ถามเด้อเด็กน้อยก็บ่รู้ แม่นสิกลางคนก็บ่รู้
อ๋อ จ้ะ
น้อยน่ะสิรู้จัก
อืม
เขาเจ้ามีแต่มองข้าม
ต้นไม้นี้แม่นบ่
จ้ะ
แล้ว แล้วคุณยาย อั่น รู้จัก มี มี เพิ่นมีแบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใด มีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเพิ่นบูชาจั่งใดคะ เอามาเฮ็ดจั่งใด ไม้ชนิดนี้
ไม้ชนิดนี้เพิ่นว่าอิหยังเอาไป ต้องถามลูกสาว
อ๋อ
ลูกสาวผู้เขาเจ้าอันนั้นเนาะ
ค่ะ ผู้เขาเจ้าศึกษา
แม้สิเป็นโบราณก็จริง แต่บ่ค่อยเว้า เว้า บ่ บ่ถนัดเรื่องหมู่นี้ เพียงแต่ฟังเพิ่นมาอีกเที่ยหนึ่ง
เออ ว่าเพิ่นแบบมี
ค่ะ ว่าเขาเป็นไม้อันนั้นอันนี้เป็นจั่งซี้จั่งซี้ซื่อซื่อฟังเพิ่นมา
อืม จ้ะ
ก็ลูกสาวเขารู้
อ๋อ
ลูกสาวว่าเอาไปเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ อ๋อ ไม้สำหรับคนโบราณตามหา แต่คนสมัยใหม่เพิ่นอาจจะบ่รู้จักเนาะ
ค่ะ สมัยใหม่นี่บ่รู้จักอีหลี
อ๋อ ยายก็เลยคิดว่าหน้าหนูบ่สม <laughs> บ่คือสิรู้จักว่าติ
<laughs> ส่ำมาสิรู้จักก็เลยว่า เอ้า รู้ฮอดชื่อ ผู้ลางคนนั่งถามอีไม้หยังคะ
รู้จักฮอดชื่อ
ชื่อว่าจั่งใดกล้าพู้นเดะเดี๋ยวนี้
เออ บัดอันนี้ถามว่าไม้แหย่แย้เลยว่าติ
แต่อันนี้ไม้แย่แย้ว่าซั้น
คือรู้จักว่าติ
คือรู้จัก
โอ้ คุณยายสงสัยเลย หน้าบ่ให้ว่าซั้น
ลอง คะ
คุณยายว่าหน้าบ่ให้
ก็น่าบ่ให้แหล้วเนาะ
หน้าบ่ให้สิรู้จักต้นไม้โบราณ
จ้าคือรู้จักไม้
อืม
ซั้นลูกสาวบ่บอก
เออ ยายเป็นคนโบราณ แต่ว่ายายทันสมัยเดะ
ซั้นลูกสาวบ่บอกว่าแม่ไม้อันนี้เป็นจั่งซี้จั่งซี้เดะนี่
จ้ะ
ก็บ่รู้ แต่เห็นเห็นอยู่ค่ะ
จ้ะ
เคยเห็นอยู่
อ๋อ เคยเห็นอยู่
จ้ะ
วันนี้เรามาเจอไม้แหย่แย้นะคะ พอเราถามว่าไม้แหย่แย้ คุณยายตกใจเลยค่ะ ว่าเรารู้จักได้ยังไง คุณยายบอกว่าหน้า หน้าทันสมัย <laughs> ไม่น่าจะรู้จักไม้โบราณ คุณยายเขาก็น่ารักดีเนาะ ไม้แหย่แย้ของแท้เลย ใครมีปลูกนะคะ ก็ถือว่า เอ่อ มีแต่ความโชคดีนะคะ ใครยังไม่เคยปลูก หามาปลูกนะคะ ไม้แหย่แย้ หรือไม้เทวบุตรค่ะ หรือว่านเทวบุตร